คุยกับ เอฟ ซี รอหน่อยเรื่องผลงานเพลงใหม่อ่ะเดี๋ยวพี่ออกไปอีก
นั่งนั่งไป นี่
ไม่ตัวเดียวหรอก
ฮะ สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับ ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้มาถ่าย เป็นผลงานเพลงใหม่นะครับพูดได้ว่าเป็นอ่า รักนาตาวาน ที่อ่าเป็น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 ลูกของรักนาตาวานเนาะ เป็นลูกเป็นลูก
เป็น
เป็นเป็นลูกอะ
เดี๋ยวจะสมมุติอะไรไหม
อะไรนะไม่ไม่ไม่ ก็เป็นคล้ายๆรักนาตะวันแหละแต่เป็นเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันแต่ว่าอันนี้จะเป็นรักนาตะวันเราเราจะร้องให้กันละกัน แต่เพลงนี้เราร้องให้ เอฟ ซี
เอาไป
ใช่เป็นของแทน
ลูกไปคุยรอหน่อยพี่คุยนานแล้วอ่ะเออเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง คุยกับน้องน้องปายนะครับนิดนึงก่อน ก่อนเข้าถ่ายเดี๋ยวช่วงจะเข้าถ่ายแล้วก็จะปิดไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวไม่อีกไป
เห็นไหมเห็นสองคนนั่งต้องนั่งเฉียงๆกันนิดนึงอ่ะ
อ่า
โอเค
ยังมาบังไฟพอดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ หกพัน กว่าท่านตอนนี้เรากำลัง เราน่าจะถ่าย ยาวถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งไปเลย
วันนี้เราจะอยู่ตรงนี้ถึงประมาณสองสามทุ่มแล้วก็จะ move อีกโลนึงจริงๆมีทั้งหมดสามโลแต่ว่าอีกโลนึงเขาไม่ให้ถ่าย
อืม
ก็เลยต้องยกเลิก แต่ว่าสวยมากเลยเดี๋ยวงานเสร็จจะจะได้เห็นนะครับ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยผลงานเพลงนี้ก็เพราะเพราะเพราะจริงๆครับ
ใช่จะเปิดให้เขาฟังเลยไหม
ไม่ได้แต่ว่าพี่จะลง
อย่าอย่าอย่า
TikTok อยู่ต้นฮุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆให้เขาไปเล่น
ก็พอพอมากนะครับผลงานเพลงนี้
เป็นเพลงกึ่งป๊อปสตริงใช่ไหม
ใช่ครับ
นุกร้องครั้งแรกเลยมันมันเพราะนะพอพอพอ
ครั้งแรกครั้งแรกเลย เป็นสตริง ก็จะออกจะออกเป็นเสียง เสียงก็จะออกเป็นเป็นลูกทุ่งนิดนึงนะครับของของนุกสำหรับนุกนะ
ยอดมากครับเป็น พี่ๆเขาอาจจะเคยฟังแล้วเราเคยร้องท่อนฮุกลงไปแล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ ก็เคยแล้วแหละเพราะว่าไอ้ก็มีพี่สิงห์เอาลงด้วย
ได้
เอาเอาปิดปิด
รักนาตะวันหกสิบหกล้าน
ปิดไหมหรือว่าไงมันดังไหม
เดี๋ยวเอาปิดไป
เขารำคาญมั้ย
ตอนนี้รักนาตะวันเดินทางมาหนึ่งปีหกสิบหกล้านนะครับ ก็
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับอันนี้ก็
เป็นเพลงคู่อีกเพลงหนึ่ง
อันนี้เป็นเพลงคู่เพลงแรกที่ทำให้รู้จักนุกกับปาย
เพลงที่สองเพลงที่สอง
อ่ารักนาตะวันก็อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีปั๊บก็ได้ได้คลอดลูกมาเป็น
<laughs>
พลังวิเศษ แต่เพลงพลังวิเศษนี้คือจะมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกคน
ใช่ครับผม
รักนาตะวันเรามอบให้กันและกัน พลังวิเศษมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกคนเลยตั้งใจมากๆมีป้ายไฟทุกๆป้ายที่พี่สิงห์ที่ที่พี่สิงห์รวบรวมมา รวบรวมกับ เอฟ ซี มา ไม่ได้รวบรวมหรอก
มันอาจมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้ครบทุกหลัง
พี่ๆเขาส่งมา
ครับอาจจะไม่ครบทุกหลังแต่ว่า
ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนนะใช่
อืมตัวแทนของทุกคนนั่นแหละ มาเลย
เอ้ย รถไฟแดงมาเลยวะ
โอ้ ซอยตันก็มาเหรอ
เอ้า
ว่าอยู่
<laughs>
ซอยตันก็มาครับ แก๊งซอยตัน แก๊งซอยตัน
แก๊งซอยตัน
คุณมาทำอะไรที่นี่ทำไม
ไม่ไม่คือคือคือจริง ๆ แล้วพวกเราก็น้อยใจอยู่เนาะ
ถึงถึงคิวผมบอกยัง
วันที่เราว่าง วันที่เราว่างอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่พากันไปเที่ยวไปอะไร
ใช่พอพอเราเราไม่ว่างปุ๊บเป็นไง
เวลาเราไม่ว่างปั๊บเขาก็จะแอบแอบไปกันสามคนตลอดหลายครั้งแล้ว
ใช่
ผมผมเห็นหลายครั้งแล้ว
วันนี้เขาไม่ชวนไปกินข้าวนะ
มาให้กำลังใจพี่
ไม่มีคำว่าชวนว่าอะไร
ใช่
โอ้โหฉากใหญ่มากเลย
คือไปเที่ยวเสร็จแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าเพลงใหม่ออฟจะทำขนาดนี้
พอถึงเพลงออฟ
เพลงใหม่ออฟอยู่ในป่า
เพลงเพลงใหม่ออฟ
เพลงหน้าพี่เดี๋ยวเพลงหน้าพี่กำกับเอง
จัดมา
ไม่ไม่แต่แต่
เพลงนี้พี่กำกับเองนะนี่
เขาชอบเขาชอบผลงานเพลงไอ้ล่าสุดเขาชอบ
เพลงอะไรครับ
เพลงไอ้ นิทานของอ้ายเขาชอบมาก
นี่ก็ดีนี่ดีคือ cover ของพี่โจไง
คือเขาชอบเป็นเรื่องราวครับคนนี้เขาชอบเป็นเรื่องราว
ผมชอบแบบนี้นะ
เฮ้ยแจ็ค
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
เอ้ยเนี่ย
มาให้กำลังใจกองถ่ายพลังงาน
แจ็คแจ็คแจ็ค
พลังงาน
มานี่มานี่มานี่
พลังงาน
เฮ้ยพลังงานอะไรวะ
แล้วก็แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะอัดไกด์นะฮะผลงานเพลงอะไรนะ
เออ insert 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 insert
insert อีกแล้ว insert อีกแล้ว
ก็ตายของมาเซอร์เจ็บครับ น้องแซกน้องแซกร้านยายแหม่มเป็นคนทำดนตรีขึ้นมาใหม่เป็นเพลง cover มวนอีหลีมวนอีหลี
insert insert
เพลงนี้มวนอีหลี
insert อีกแล้ว insert อีกแล้ว
โจ
หนักกูขึ้นหน่อยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
ฝากด้วยนะครับผม
อ้าวฝากผลงานเพลงอะไรครับ
ขอด้วยขอด้วยฉันครับ
ขอบคุณอาหารเครื่องดื่ม
ขอโทษที่ฉัน
ต่างๆมานะครับ
ขอโทษที่ฉันเป็นความสุขให้เธอไม่ได้ ขอโทษหลายๆไม่ไม่ไม่ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ฉันนั่นไหนเอาไหน
พอดีกลัวกลัวมันภาพมันจะหลุดออกไป
หลุดอะไรพี่
นี่ไม่นี่ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดอันนี้
อันนี้ไม่หลุด
ไอ้อันนี้ชุดใส่มาเฉยๆมี
อันนี้
อีกชุด
ใช่
มีชุดหนึ่งครับมีชุดหนึ่ง
อ๋อนี่แบบจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เหรอชุดเนี้ย
ไอ้
ผมจะบอกว่า
เดี๋ยวไปพร้อมเขาตุ่ม
ชุดนี้คือชุดนี้ใส่ใส่มาเพื่อที่ไลฟ์สดก่อน
อ๋อ
ใส่รองกินเสื้อกล้ามบ็อกเซอร์
อ่ะอ่ะพี่ลายนอนลายมานะ แนวนอนมันคือจานแซกทีมไฟไหม
สวัสดีครับ
เอ้า
ผมมีไฟด้วย
ไฟบ้า
มาปู
นี่นี่
ไฟเลยว่ะ
พี่พี่
ดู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 
เออนี่นี่พี่ป๊อปมงคล
แล้วพี่ป๊อปเปิดได้พี่ป๊อปเปิด
เออ
มามาถึง
เออ
โอ้ดี
ยอดเลย
เยี่ยมพี่
โอ้โอ้
เอาครับ
เป็นตั้งเนสัมผัสในโจธวัชชัยเมื่อวานคือตกเวทีนะ
คนเต้นคนยาง
เมื่อวานคือตกเวทีเลยเนี่ย
เวทีมัน
ไปครับ
โอ้ป๋า
inner มันมาไงพี่
ป๋าตี
อ่าหูฟังอ่ะของ AirPods ไม่ใช่ของ Marshall มันกล่อง Marshall พี่เพิ่งเจอเฉย
เอ้าพี่ได้แล้วเหรอมาเชล
ๆไม่ใช่
ผมนึกว่า
มันหาย
เองก็ฮิตกัน
ของพี่มันทำหาย
เออมันมันมันดังมันดังดีครับ
เออหูฟังมาเชล
ของ Marshall ดี
ดังดี
บอก
Marshall ดีของดีของดี
ต้องไปดู
มันมันเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าสั่งจากนอกสามพันตอนนี้เข้าไทยหกพัน
ว้า
คน resale
ตอนนี้หกพันเลยเหรอ
คน resale หกพันแต่ว่าจริงๆมันแค่สามบาท
อยากได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เท่าเท่าตัวนี้เลยเท่าตัวนี้เลย
ผมนึกว่าปลาซื้อมาถาม
ไม่ได้
พัดยังแม้เสียงกูจะไปยังไงเนาะ
ไม่รู้นะคุณปาย
เอาด้วยนะ เอฟ ซี สวัสดีแปดพันคนครับ
ฟังให้ไง
สั่งมาจาก
เก็บได้
จำไม่ได้
หมอหมอหมอ
ฝากงานด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ครับผม
พี่นนท์ผมคือพี่นนท์
งานวันพรุ่งนี้ครับผม
พี่พี่ฝากงานปิดสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่าเขาเหมือนพี่นนท์ไหม
นนทนนท์
นนท์นนท์พลเยี่ยมนนท์พลเยี่ยม
ใช่
ใครวะคุณนนท์
ใช่ใช่ใช่เหมือน
คุณไม่คุณไม่รู้จักเรื่องไงพี่นนท์
ไม่รู้จัก
ผม
นี่
คนเดียว
คุณว่าเขาเหมือนนนท์นนท์นนทนนท์ไหมคนนี้เขาเหมือนกว่า
คนไหน
คนนี้เขาเหมือนกว่าผมจะให้ดูผมเปิดให้เขาดูหนึ่งรอบแล้วเขาลง TikTok ไปแล้วนี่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 
เปิดให้เขาดูไป
เหมือนจริง
ๆพี่ปุ๊
นี่
แม่นปะ
หมอพรทิพย์
หมอพรทิพย์ครับ
แล้ว
นี่ครับทุกคนนี่เหมือนนะ
คือแต่ตั้งแต่นนทนนท์พี่นนทนนท์เห็นไหมเนี่ย
ไหน
นี่นนทนนท์
ไหนผมดูใกล้ๆหน่อยสิ
เนี่ยนนทนนท์นนทนนท์เขาคือนนทนนท์กับเล
เอาเอาคุณลองใช้เทียนผมแบบนี้เอา
ซี่
ผมผมจะออกจากอะไรแล้วเดี๋ยวผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
ฝากงานเฟสสอง
ฝากงานให้น้องหน่อย
เออ
เอ้ยฝากตลอดเลยแบบงาน
สามร้อยเอง
ฝากฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้งานเฟสสองอ่าเป็นเป็นงานของพี่อาร์มพี่อาร์มนายดอกรักใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เห็นเห็นเมื่อเมื่อเช้าเขาทักมาหาผม
โอ้
น้องพรุ่งนี้ฝากไอ้ฝากงานหน่อยนะ
ครับ
เออผมผม
ฝากฝากไว้เสียไม่ได้ให้โพสให้ใช่ไหม
ใช่
ฝากไว้
ใช่นี่เนี่ยคุณคุณพูดดีไง
เมกะฮิตเมกะโชว์
เขาไม่ได้บอกให้ผมโพสต์สักคำเลยนะเขาบอกว่าพี่ฝากงานหน่อยนะ
กระซื้อโพ
ผมผมก็คิดในใจเอ้าก็คือบ่อยเขาโพสต์ให้เขาจะโพสต์ซอยกันนะพี่ฝากงานหน่อยนะพรุ่งนี้นะน้องมาสั่นอ๋อโอเคครับพี่บ่อยากเลยไอ้เดี๋ยวบางพี่แต่ข่อยมันก็ค่าใจข่อยเนี่ยไอ้ป๊อปบอกป๊อปเออว่ะทำไมไม่ให้เราโพสต์
เขาซื้อโพสต์มาโจมา
แน่นครับ
ซื้อกับซื้อโพสต์มา
โพสด้วยโพสด้วยนะ
เขามาเขาฝากก็คือฝากไอ้โพสต์ไอ้แช่ไอ้นั่นละ
อ๋อ
ให้โพสต์ด้วยพี่
โอ้เกือบว่าโพสต์แล้วนี่ถ้าไม่ได้มานั่งคุยเดี๋ยวมันว่านั่งบอกน้ำกันโบลูเลยนี่เดี๋ยวบ่ได้แช่บ่ได้
ครับพรุ่งนี้เจอกันนะเฟสสอง
เป็นทีมอะไรครับ
เป็นทีมเมกะฮิตเมกะโชว์มีเพลงฮิตมีโชว์ต่างๆ
ใช่
เต็มรูปแบบสำหรับเฟสสองเรา
คือผมอยากจะบอกพี่ เอฟ ซี นะครับอย่าเพิ่งซื้อ
เอ้า
ถ้าสามคนนี้เขาอยู่อยู่อยู่จนจนถึงถ่ายเสร็จนี่ค่อยซื้อนะครับ
แต่ถ้าเขาสปิริต
สปิริตไง
ใช่
แต่ถ้าเกิดทั้งสามคนเขากลับก่อน ก็
ไม่ก็บอกพี่เขาว่าพิจารณาเอา
พิจารณาเอา
โอ้สองทุ่ม
ครับอาจจะมีธุระหรืออะไรก็มันก็ไม่เกี่ยวหรอก
มันก็ไม่เกี่ยว
ขึ้นอยู่ตรงนี้
มันต้องอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็อยู่ที่หัวใจอ่ะ
ใช่อยู่ที่หัวใจครับถ้าทั้งสามคนอยู่กับพวกเราจนเสร็จการถ่ายทำ เอ บี
ใครใคร
ซื้อ แต่ถ้า
ค่อยซื้อบัตร
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเอ้ยผมเนี่ยพี่แนทโทรมาเมื่อกี้นี่
ใช่
แต่ถ้าสมมติ
คุณฟังไม่ถี่ถ้วนอีกแล้ว
แต่ถ้า
ใช้อีก
แต่ถ้าสมมติเขากลับก่อน
อ่ะ
ก็ให้เขาพิจารณาเอาเนาะ
อ่าพิจารณาเอา
ไต่ตองความถี่ถ้วนทุกอย่างเอา
อ่าไต่ตองเอาว่าสมควรซื้อไหมบัตรในวันพรุ่งนี้หรือว่ายังไง
เขาซื้ออยู่แล้วนะก็เขาจะซื้อวันนี้กับวันพรุ่งนี้นี่แหละวันนี้ผมมาให้กำลังใจนะครับ
ครับ
ครับพี่ๆทั้งสองคน
คือถ้าอยู่ถ้าอยู่จนจบปั๊บอ่าบัตรร้อยอะไรร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
บัตรร้อยยี่สิบเก้าจะถูกทันทีเลย
อ๋อ
แต่ถ้ากลับก่อนปั๊บ
เป็นไง
บัตรแล้วก็แพงมากเลย
เดี๋ยวผมแวะมาตอนใกล้จบอีกที
คุณแวะได้ไงคุณบอกว่าเดี๋ยวผมผ่านมาดีเดี๋ยวผม
มึงไม่เสร็จมึงพากันมาทำไมมึงไม่รับให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยมากูก็งงกับพวกมึงจริงๆเลยมาแล้วก็กลับไปอีก
เขาเขามาเที่ยว
โอ้
เที่ยวกอง
นี่แหละครับนุกไปไม่ง่ายเขาจีบจังสี่แหละครับสามคน
เอาเอาสู้ๆนะ
สู้ๆพี่
สู้ๆแล้วผมอยู่แถวนี้แหละ
ครับสู้
อันนี้คืออันนี้คือหาปองออกแล้ว
อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวอยากให้พี่ๆเขาอยู่
ถ้าได้ยินเสียงสตาร์ทรถก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เลย
นี่นะครับอันนี้คือรถรถออฟนะครับนี่นี่ถ้าเกิดหายออกจากตรงนี้ไปแสดงว่าเขากลับนะครับอันนี้คือรถออฟนี่นี่นี่
นี่เดียว
นี่นะนี่นะ
อยู่นี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวผมไปดูป้ายก่อนนะ
ไอ้ซับทรัพยากรชื่อชื่อรถใช่ไหม
ซับเสริมทรัพย์
ซับอะไร
เสริมทรัพย์
อ๋อเสริมทรัพย์
เจ้าไปมือออกรถเจ้าไปโพสว่าอย่างหูบ่
เออ
อย่างว่าอัน
ทรัพย์สินบ่
เออทรัพย์สินเสริมทรัพย์ยังไอ้คนเขียนข่าวก็ไปเขียนซื้อตามเจ้า
จักแล้วจำอะไรแล้วก็ดีไปละเสริมทรัพย์ทรัพย์สิน
อันนี้ถ่ายลง story ได้ไหม
โอ้ยขอโทษด้วยนะน้องเดี๋ยวภาพมันจะหลุด
อ๋อได้
ระวังระวังหน่อยระวังหน่อยนะ
ได้ได้ถ่ายได้ได้
ทีมงานทีมงานไอเดี๋ยวคุมตัวสามคนนี้หน่อยนะเดี๋ยวเผื่อถ่ายลงไอ้มั่ว
insert insert insert
ผมรู้นะว่าทำยังไงให้น้องไม่ไป
ทำไง
ก็ปล่อย
ปล่อยยางรถมาเลย
เอาตัวบักโจของพี่เหรอ
รถใหม่รถใหม่รถใหม่
insert insert
รถใหม่พี่หมอ
หมอฤทธิ์เหรอ
ฟังให้จบก่อนมีหมอกล้องหมอฤทธิ์มีคนหล่อๆทั้งนั้นพี่หมอหมอกล้องไม่เคยคุณไม่เคยดูหนังหมอกล้องเหรอหมอกล้องหล่อๆแหม
หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบประธานดี
บอกว่าครับว่า
ว่ามึงขึ้นกล้องไว้ไรอ้วมเลยบอกกล้องไว้ไร
อ้วมโดนเลย
เน่าเลยมั้ย
เยาเลย
เจอเสียแบงค์แกง
หยิบอ่าน้องหยิบลูกชิ้น
แซ่บผักอ๋อขอบคุณน้ำพริกนะครับแซ่บผักไปเลย
เอาซื้อไปน้อง
เมาแล้วครับเมา
อ๋อติดซื้อ
บ่
กินก็กิน
บ่
ว่าลูกใจมาสั่นผมก็เลยเมาเลย
ไอ้ปลายไอ้นุกไอ้ปลายเด้ออันนั้นน้ำน้ำน้ำ
ไม่สน
เบิร์แล้วก็ไอ้แต้มกินผู้เดียว
บ่
ครับ
แซ่บป่ะหมอหมอตามภาษาแถวบ้านหมอ
วันนี้หมอวันนี้จัน
จันจันไปก็คือว่ะต้องขึ้นหนูไปหนูไปยังคือว่ะ
หมอหมูบังแล้วโอ้
โอ้น้องแซกให้ยืมนะครับนี่
ตั้งข้างๆ
โอ้ดีดีมาก
มันจะดังแรงเลย
เรื่องเครื่องแห้งมาเดี๋ยวเครื่องมา
มาเดี๋ยวโอเค
อย่างนี้
ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเพราะมันร้อนตอนนี้มันร้อนมาก
มันตั้งพัดลม
น้องน้องแซกเป็นคนเอามาให้นะฮะถ้าอยากจะว่าอะไรก็ว่าน้องแซกเลย
เอาแล้วใครเป็นบอกคนบอกที่ที่ที่ให้ไป
พี่สิงห์พี่สิงห์
เอาพี่สิงห์
โอ้เขาจะมา อ่า คุณอย่าไปกินเยอะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้คุณคุณตูดใหญ่มากแล้วนะ คุณรู้ตัวไหม
อันซีเรียสเรื่องหุ่น
เป็นอะไรนะ
อันซีเรียสเรื่องหุ่น
ออกกำลังกายออกอย่างนี้เนี่ยเอ้า ดำซ้ำแซกแบดเบิร์ดมาน้อง
ยังไง หรือว่าถั่ว
เอาไปดีครับ
โอ้เพื่อไปไปโอริโอรุ่นแรกมาครับ
โอ้โห
น่ารัก
สายจานมาก
คันนี้วันศิลนี่บ่ได้มาไทยอีกนิดนี่หยุดได้นี่
หยุดสวดมนต์
บ่แม่นวันศิล
มีไฟผมดิ
โอ้ยซุมือยังจองตัวแล้วดิไปซุ่มซี่ซุ่มหาเลยดิ
ไอ้แต้ม
เบิ่งไปที่เนี่ย
ไอ้ผ้านี่เฮานิมนต์มาใส่บาตรได้บ่หรือว่าเพิ่นจำวัด เขาออกพรรษาบ่แม่นบ่
มาใส่บาตร
ไปกินนะ
ขอโทษด้วยนะพี่
นี่ไหมมือวันเกิด
หมดแล้ว
มีรับไปทาง
นุ่ม
เป็นสังฆทานบ่หรือว่าใส่บาตร
คันนิมนต์เพิ่นมาออฟฟิศเพิ่นมาบ่มา
มามา
บ่ เอ้าได้อยู่บ่
ได้
ออกพรรษา
ผมเลยถือสายจานมาขอโทษนะ
เที่ยว เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไอ้ไรเดี๋ยววันหน้าผมเบิกตังค์
ยั่วให้ยาแล้วก็จากไปรีบแซก
อ๋อเหรอ
เอาบ่ออกพรรษาพอดีบ่
เหรอ
ยี่สิบเอ็ดไหมนก
อะไรพี่
บ่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ดบ่
ยี่สิบเอ็ด
ออกพรรษายี่สิบเอ็ด
เอาบ่
โอ้
ออกพรรษาเลยบ่
ออกพรรษาเลยดิ
โอ้
เลย
พญานาคขึ้นพอดีมั้ง
เอาละโอ้ขนลุกขนลุก
ออกพรรษา
เกิดใส่มือออกพรรษาพอดีไหม
ออกพรรษาไป
โอ้ยสับปดล็อกกัน อะไรนะ
ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ออกไป
ขอบคุณมาก
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
อะไร
ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นการปลดล็อก โอ้ตรงกับมือออกพรรษาพอดีเนาะ ทำบุญเนาะ น้องหมอ
เอ้ยมาเลย
หมอกล้องหมอลิฟ กูหล่อๆทั้งนั้น
อีกประมาณกี่นาทีพี่เดี๋ยวจะได้ ปิดไลฟ์
ฝากด้วยนะ
อีกสักห้านาทีสิบนาทีแล้วกัน เราถึงบรรยากาศที่เราไปช่วยน้ำท่วม กับพี่พี่สิ ตอนนี้ของแยงก็ท่วมแล้ว
บรรยากาศที่เราไปช่วยพี่ เอฟ ซี เราเราไปช่วยมาทั้งหมด ทั้งหมดสามที่แต่นุกได้ไปสองเพราะว่านุกนุกติดถ่ายติดถ่ายหนึ่งที่แต่ว่าไปทั้งสามที่เลยที่แรกคือ อ่า
ชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิ ที่ที่สองคือทางชนบทใช่ไหมครับทางทางชนบทที่ที่สามคือ อะไรวะ
โนนสูง
โนนสูงอยู่โคราช ก็ ทุกทุกที่ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันก็กระทบอย่างมากอย่างที่แรกที่ไปเลย นุกกับออฟเดินไปถามยายยายบอกว่าโอ้ล่ะ หกวันที่ผ่านมายายบอกว่าน้ำมันขึ้นสูงมาก แล้วไปไหนไม่ได้เลย ไปไปใส่บ่ได้เลย มือแรกมือสองนี่ไฟไฟไฟบ่มีเลยตัดไฟหมด น่าสงสารมากแต่ เราไปช่วยเขาเขาก็ได้รับในในสิ่งของหลายๆอย่างที่จะเอาไปอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย
อู้
แต่เราก็กินอีกแล้วเหียใส่อีกแล้ว แต่แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยบอบอละ
บอบอบอได้ได้ได้อ๋อมันนี่ เป็นสี
แบงมันเกินด้วยกัน ก็แล้วก็ มันเป็น มันเป็นความไอ ที่เรา เป็นความบังเอิญที่เราเข้าไปตรงตรงกลางเมืองเลยทำให้เราได้เห็นว่า เอ่อมีมีน้ำท่วมตรงนั้นขังมากเยอะจริงๆผมไปไม่เคยเห็นว่าไอในตัวเมืองน้ำมันจะท่วมมากขนาดนี้เลย มันมันเกินครึ่งล้อไปอีก อืมเกือบเกือบท่วมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
ครึ่งล้อรถไปอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปเห็นว่าโอ้มัน
คือไปเห็นตอนที่เราขี่รถผ่านเนาะ
ใช่
เขาเปิดคุณลุงคนหนึ่งเขาเปิดร้านซ่อมแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างบนเนาะ
ใช่
โอ้เรียนโทนครับ
แล้วก็เราที่เราไปล่าสุดอยู่นนนนสูงเหมือนกัน รถรถ ที่ทางเข้าที่มันมีน้ำน้ำมาเลยน้ำแบบว่ามันจะเสมอเสมอไอเขาเรียกว่าถนนเออเสมอถนนแล้วอ่ะ อันนี้คือเราไปไปไปทีหลังใช่ไหม อืม ไปทีหลังถ้าสมมุติเราไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นประมาณสองวันที่แล้วน่าจะท่วม
อ่าใช่ใช่ใช่ ที่ท่วมถนนนั่นปะ
ใช่ครับ
ที่เอาเอาขนมไปเล็กหน่อยนะ
แมน มันจะมี
โอ้ของครับพี่
มันจะมี ตรงที่เหมือนว่ามันจะเป็นทางที่ไปนา ที่เราเป็นทางที่ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหนึ่งถึงหมู่บ้านหนึ่ง
เป็นหน้านั่นแหละ
แมน
เป็นหน้าแหละมันมันมัน
มันอยู่สองสองสองข้างไง
เขาเรียกว่ามันเป็นเอ่อ เขาเอิ้นว่ายังวะเออตามชาวบ้านเขาเอิ้นนี่ยังผมว่าพี่สิง เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมีแนวเอิ้นดิ เป็นสะพานหน่อย
คืออย่าง
สะพานเชื่อมไหม สะพานเชื่อมแล้วมีอันล่าง
อ่า
แนวน้ำลอย
แล้วก็
น้ำไหลบกแห้งเนาะ
ใช่แล้วแล้วแล้วถนนตรงนั้นก็คือเหมือนเหมือนจะขาดเขาก็เลยเอาถุงทรายถุงทรายไปอัดไว้แล้วก็แต่น้ำน้ำมันก็ผ่านอยู่ แต่ก็เกือบจะขาดถนนตอนนั้น
โอ้น้ำแห้งปะเนี่ยไหลโอ้
เราเราก็เลยขับรถข้ามผ่านไปเพื่อไปช่วยในอีกหมู่บ้านข้างในนั้นครับพอมีพี่ๆ
ขับรถผ่านหรือหลง
ไม่ไม่ไม่หลงไม่เคยหลง ไม่หลงไม่หลง
มานะครับกินด้วยกันพี่น้อง
ก็ถือว่าไปไปส่งกำลังใจแล้วก็ไปสร้างรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนที่ประสบอุทกภัยกับน้ำท่วม มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกคนไม่ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยแล้วก็ ส่งกำลังใจแล้วเราก็ไปอ่ามอบถุงยังชีพให้พี่ๆทุกคนเลย แต่ในใจผมนะอยากอยากเข้า เข้าไปให้กำลังใจ
อยากเข้าไปก็ยังมองแรกอะ
แม้
แต่เข้าไปบ่ได้น้ำมันมันสูงโพด เขาไม่ให้เข้าไป
อยากจะส่งกำลังใจให้ครับแล้วรอบต่อไปนี้ ถุงยังชีพรอบรอบนี้เราจะไป อ่าบริจาคที่
ความติดตาม
ออมจะไปใส
อะไรนะ
จะไปไหน
กินข้าวแล้วพี่
มันมันของเททุ่งไอ้
ที่ตอนรอบรอบต่อไปนี้เราจะไปที่ขอนแก่น หรือว่าตอน ที่ขอนแก่นก็คือตรงเส้นรอบเมือง
เอ้ยโดนเหลี่ยมคุณนุ๊กจะโดนอีกแล้ว ยังไม่ไปหรอกเดี๋ยวจะดูนี่แหละ
เก็บไว้ให้มันไปให้มันไปทั้งสองดวงเรา แล้วก็ไปกินแล้วก็ไปฉลองพร้อมกัน
ฉลองอะไร
เอาปะ
น้องนั่งรถตู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถไป
ไป ไปกินชาบูดีกว่านะ หมูกระทะบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ทำไมพูดแบบนี้วะ พูดแบบนี้ ไม่ได้
เปิดอยู่ด้วยไหน อุ้ยเรื่องของใครนะ
เฮ้ยข้างหลังมีแมคโดนัลล์
เห็นว่าเต็มหลังรถอยู่นะแมคโดนัลล์
จังเลย
ตามไปกินโฮมโปรเรา
กินโฮมโปร
เอ้า นี่ชอบกินกระเบื้องก็ไม่บอก
อาหารพื้นบ้านไง
โอโปไง
เอามาพี่
เฮ้ย ไปไม่ต้องให้
คุณรู้ไหมอาหารพื้นบ้านคุณรู้ไหม
อยากเสื้อยับไหม
เฮ้ยดู
เอาละ เอาละ
เอาไปกันได้ห่าง
จังได้กับว่ากล้าเอาไปแบบนี้จังได้กับว่ากล้า
ไม่อยู่ให้กำลังใจนี่แหละ
คือจน
เขาถ่ายเสร็จสัก take สักสองถ่ายสาม take ก่อน
อ่า
คุณแจ้บ่
กุญแจไอ้สิงเอาไปยึดไปละ
เห็นว่าหนังเออ
มันไปยังเขาขี่
เนี่ยก็ไอ้ป๊อปบ้างเลยไอ้ป๊อปจังได้กับว่ายอมสิป๊อปว่า
ง่วย
นั่นแหละนะครับ ก็ฝากด้วย พวกเราก็ฝากด้วยพวกเราทุกคนก็
กันเฮ้ย
stand by
stand by
stand by แล้ว
โอเคครับ พี พี เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆหนึ่งหมื่นท่านนะครับ
ใช่ แล้วก็ฝากเพลง
คันเขาบอกว่าเขา
พลังพลังวิเศษด้วยนะครับ เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่อยากจะตอบแทน แล้วก็จะมอบให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลย พี่ๆแฟนคลับ พี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนนะครับ
ขันเขาจะบอกว่า
ขอบคุณที่
เขาไม่ได้กิน
ร่วมเดินทางมากับ พวกเราทุกคนนะครับ
ถือซะว่าพวกเราขอบคุณเป็นอ่าพวกเราขอบคุณตามอ่าพวกเราขอบคุณคำพูดเนี่ยพวกเราขอบคุณเยอะแล้ว อันนี้ขอเป็นขอบคุณเป็นเสียงเพลงก็แล้วกัน ให้กับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนฝากด้วยนะครับผม
ครับผม
พลังวิเศษจากนุกและปายนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายปีแล้วไม่พี่สิงห์
ครับ
ปิดไลน์ให้พี่ด้วย
บ๊ายบายครับผมได้เจอกันนะ
บ๊ายบายค่ะ